สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำวิธีการที่เราจะแปะลิงก์สินค้าใน Shopee ลงในคลิป YouTube ของเราจะทำยังไงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงวิธีการเพิ่มประทับเวลาด้วยนะคะ การเพิ่มประทับเวลาคืออะไร ยกตัวอย่าง สมมติว่าคลิปนี้ของหมูนะคะ เป็นคลิปก่อนหน้านี้ หมูเนี่ยได้มีการรีวิวสินค้าทั้งหมด ห้า รายการสินค้า หมูนะคะจะทำการเพิ่มสินค้าทั้งหมด ห้า รายการ แต่ว่าหมูเนี่ยจะมีการ add สินค้าหรือว่าลิงก์สินค้าชิ้นที่หนึ่งในจังหวะที่หมูเนี่ยถือสินค้าชิ้นที่หนึ่งที่อยู่ในคลิปนะคะ อันนี้คือสินค้าชิ้นที่หนึ่งนะ สมมุติว่าพอหมูรีวิวเสร็จแล้วปุ๊บ หมูมีการหยิบสินค้าชิ้นที่สองที่หมูรีวิวขึ้นมา หมูจะแปะลิงก์สินค้าใน Shopee ลงตรงช่วงเวลาที่หมูเนี่ยหยิบสินค้าชิ้นที่สองขึ้นมา ประมาณนี้เนาะนะคะ ก็คือเรียกว่าอาจจะเหมาะกับคลิปที่แบบใครมีการรีวิวสินค้าเยอะๆ หรือว่าในคลิปมีการพูดถึงสินค้าหลายสินค้า เราสามารถแปะลิงก์ตามช่วงเวลาในคลิปได้นะ ข้อดีเลยก็คือเวลาที่สมมติว่าหมูกำลังพูดถึงสินค้าชิ้นหนึ่งอยู่ แล้วลิงก์โผล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ คนดูเนี่ยสามารถคลิกไปที่ลิงก์สินค้านั้นได้เลย ระบบ YouTube นะคะเขาก็จะพาเราไปสู่หน้า Shopee หรือว่ารายการสินค้านั้นๆ โดยตรงเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลย แล้วก็หมูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่หมูอัดหน้าจอคอมใช่ไหมคะ อาจจะมีบางจังหวะที่เหมือนแบบ ภาพมันจางๆ ซาๆ ทำแล้วแล้วแบบหมูแบบไม่สามารถแก้ไขภาพได้นะคะ ที่ทำให้มันชัดกว่าเดิม หมูต้องขออภัยเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยจ้า
ขั้นแรกนะคะให้เราล็อกอินใน YouTube ค่ะ หลังจากที่เราล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ จะมีเมนูด้านซ้ายมือ คลิกไปที่เมนู YouTube Studio ค่ะ แล้วพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ขั้นที่ สาม ซ้ายมือเช่นเดียวกันนะคะ คลิกไปที่เมนูเนื้อหาจ้า ในส่วนของเมนูเนื้อหานะคะ จะเป็นคลิปของเราทั้งหมดที่เราเคยลงในใน YouTube เนาะ เดี๋ยวหมูนะคะจะเลือกคลิปเพื่อที่หมูนะคะจะกลับไปใส่แท็กในคลิปย้อนหลังนั่นเองค่ะ สมมติว่าหมูจะเลือกเป็นคลิปนี้ เราก็ติ๊กไปที่คลิปได้เลยก็จะเข้าสู่หน้ารายละเอียดของวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดแท็กผลิตภัณฑ์กันค่ะ โดยที่เรานะคะจะมากดรูปบวกตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ลิงก์สินค้าใน Shopee ที่หมูเตรียมเอาไว้ แล้วก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลย คลิกขวา Copy นะคะ แล้วก็กลับมาที่หน้า YouTube กดบวกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดวางลิงก์ Enter ทีหนึ่งค่ะ ก็จะขึ้นเป็นลิงก์สินค้าที่เราก๊อปมาใช่ไหมคะ เขาจะบอกค่าคอมเลยว่าหมูจะได้ค่าคอมชิ้นนี้อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราต้องการจะ add สินค้านี้กดบวกได้เลยจ้า หลังจากกดบวกไปแล้วก็จะเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาเมาส์ติ๊กที่ว่างที่หนึ่ง ตรงนี้หมูก็ add เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ถ้าเราต้องการจะเพิ่มสินค้ามากกว่าหนึ่งรายการก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือมา Copy ลิงก์สินค้า เสร็จแล้วมากดบวก กดวางลิงก์นะคะ Enter ทีหนึ่งก็จะขึ้นรายการที่เราก๊อปมา แล้วก็ค่าคอม ถ้าเกิดเราโอเค ว่าเราต้องการจะ add สินค้านี้เพื่อนๆจ๋าเหมือนเดิมเลย กดปุ่มบวกค่ะ มันก็จะเป็นเครื่องหมายถูก คลิกที่ว่างที่หนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มชิ้นที่สาม เราก็ไปที่ลิงก์สินค้า Copy Link กดบวก แล้วก็กดวางลิงก์ค่ะ พอขึ้นสินค้าปุ๊บ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือกดบวกนะคะ ในคลิปนี้หมูจะเพิ่มประมาณ ห้า รายการสินค้าค่ะ จากนั้นชิ้นที่สี่ หมูก็มา Copy Link กลับมาที่หน้า YouTube กดปุ่มบวก กดวางลิงก์นะคะ Enter แล้วก็พอขึ้นสินค้าปุ๊บ เราก็กดบวกเหมือนเดิม คลิกที่ว่าง แล้วก็ไปในรายการที่ห้า น่าจะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนจ๋า Copy Link กดบวก กดวางลิงก์ Enter แล้วพอขึ้นสินค้าปุ๊บนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมกดบวก แล้วก็คลิกที่ว่าง เสร็จแล้วเรียบร้อย ห้า รายการสินค้า ถัดไปนะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มการประทับเวลาสินค้าลงในคลิปของเรากันนะคะ โดยที่เรานะคะจะมาคลิกที่รูปดินสอตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนจ๋า สินค้าที่เราแอดกันมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวามือตรงนี้ทั้งหมด ห้า รายการเนาะ เราก็จะมาเลือกที่เมนูเพิ่มการประทับเวลาค่ะ สำหรับเงื่อนไขข้อแรกนะคะ ในการแอดสินค้าลงไปในคลิปตัวแรกเลย การแอดสินค้าลงในคลิปนะคะ จะต้องอยู่หลัง สามสิบ วิไปแล้วนะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มทำสินค้าตัวแรกกันโดยที่หมูนะคะ จะเลื่อนเส้นด้านล่างแบบนี้นะคะ ไปจนจุดที่หมูเนี่ยจะปักสินค้าตัวแรก หรือว่าเราสามารถดูระยะเวลาตรงนี้ที่เขาระบุได้นะ ซึ่งสินค้าตัวแรกนะคะ จะเป็นจังหวะที่หมูหยิบครีมกันแดดขึ้นมา เราก็เลย สามสิบ วิแล้ว หมูก็จะเลื่อนหาสินค้าด้านซ้ายมือ จากนั้นก็กดไปที่เพิ่มการประทับเวลานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สินค้าครีมกันแดดเนี่ยก็จะมาขึ้นอยู่ในคลิปในช่วงเวลาที่เราเลือกแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาติดแท็กสินค้าชิ้นที่สองต่อกันเลยนะคะ โดยที่หมูจะเลื่อนเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ ไปจนถึงที่หมูเนี่ยหยิบรายการที่สองขึ้นมา หมูก็จะหาจังหวะที่หมูจะ แปะสินค้า พอเราได้จังหวะแล้วใช่ไหมคะ ก็มากดปุ่มเพิ่มการประทับเวลาเหมือนเดิมเลย เพียงเท่านี้นะคะ ลิงก์สินค้าชิ้นที่สองเนี่ยก็จะอยู่ตรงช่วงเวลาในคลิปที่เราเลือกไว้ จากนั้นชิ้นที่สามเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยที่เรานะคะจะลากเส้น ไปตรงจังหวะที่หมูเนี่ยหยิบสินค้าชิ้นที่สามขึ้นมา เราก็สามารถแบบเลือกดูเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะทุกคนจ๋า พอเราได้เวลาของเราแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาคลิกที่เพิ่มการประทับเวลาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการจะลบเวลาหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนเวลาเราสามารถกดลบได้โดยที่มากดตรงปุ่มถังขยะแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเคลียร์เวลาออกไป แล้วเราก็ค่อยมาเลื่อนเวลาใหม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อสำหรับการปักลิงก์สินค้าชิ้นที่สี่ในคลิปนะคะ ก็เหมือนเดิม หมูก็จะเลื่อนสินค้าไปตรงที่หมูเนี่ยหยิบสินค้าที่หมูจะรีวิวชิ้นที่สี่ในคลิป พอเราปักเจอแล้วใช่ไหมคะ เราก็หาสินค้าด้านซ้ายมือแล้วก็กดปุ่มเพิ่มประทับเวลา เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะไปสู่รายการสุดท้ายรายการที่ห้าแล้วค่ะ ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอสินค้าที่เราต้องการจะปักในช่วงเวลานั้นๆเนาะ เมื่อเราได้ช่วงระยะเวลาแล้วใช่ไหมคะ ก็มากดปุ่มเพิ่มประทับเวลาเหมือนเดิม ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันปักคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งหมด ห้า รายการนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จหมดแล้ว ถ้าเกิดเราต้องการจะเช็ครายละเอียดอีกทีนึงนะคะ เราสามารถเลื่อนมาดูทางด้านซ้ายมือว่าเราเนี่ยได้มีการเพิ่มประทับเวลาครบสินค้าแล้วทั้งหมด แล้วก็ช่วงเวลาสินค้าที่เราปักตรงกับในคลิปนะคะ เมื่อเราเช็ครายละเอียดเสร็จแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆจ๋าก็มาคลิกที่ปุ่มเสร็จสิ้นด้านล่างได้เลยค่ะ ก็กดปุ่มเสร็จอีกครั้งหนึ่งจ้า ก็จะกลับเข้าสู่หน้ารายละเอียดวิดีโอของเรานะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ตรงปุ่มบันทึกนะคะ เขาจะเป็นตัวดำๆให้เราเนี่ยสามารถกดปุ่มบันทึกได้ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ เป็นแถบเทาที่ไม่สามารถกดปุ่มบันทึกได้ แสดงว่าเราเนี่ยอาจจะลืมติ๊กไปหนึ่งขั้นตอนค่ะ ให้เรานะคะเลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะมาเจอเมนูหัวข้ออันนี้ที่เราจะต้องติ๊กก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้ทำมาสำหรับเด็กหรือเปล่าใช่หรือว่าไม่ ถ้าไม่นะคะก็ติ๊กที่ไม่ จากนั้นปุ่มบันทึกของเราก็สามารถกดได้ละค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มบันทึกเลย เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นการติดแท็กสินค้าแบบเพิ่มประทับเวลาลงในคลิปของเราเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้า
เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการที่เราจะ เพิ่มประทับเวลาลิงก์สินค้าของเราตามช่วงเวลาในคลิปที่เราต้องการนะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคย ถ้ามีอะไรดีๆ หมูจะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ